สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เหรียญรุ่นรวยเหลือล้นนะครับ กะไหล่ลงยาแดงนะครับ ก็ รายละเอียดนะครับของกะไหล่ลงยาแดงนะครับ ก็จะ จัดสร้างนะครับทั้งหมด สองพัน ชุดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีครับ กะไหล่ยาแดง กะไหล่ยาน้ำเงินแล้วก็กะไหล่ยาขาวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ กะไหล่ยาแดงนะครับ ก็ ราคาออกจากมูลนิธินะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ แต่ปัจจุบันก็ เล่นหากันนะครับ ก็ แพงเลยทีเดียวนะครับ ก็แค่ลงยาแดงก็ เกือบ สามพัน แล้วนะครับ ก็ถ้าเลขสวยๆก็ ไปที่ หลายพันเลยครับ ครับเรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับ ก็จะมีเลขโค้ดสองสี่สี่นะครับ กับ หนึ่งหก หนึ่งแปดสามสามนะครับ ก็เรามาดูกันเลยครับ ครับก็ เหรียญนะครับ ก็จะมี ความสวยมากนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็เขียนคำว่ารวยเหลือล้นนะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ โค้ดเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ โค้ดก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง ส่องหา ต้องวัดสายตากันพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ก็ หน้าหลวงพ่อนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ผมจะพยายาม นี่ อืม ไม่ค่อยชัดเลยครับ อืม อืม เนี่ย ดังหลวงพ่อโด่งมากครับ เหรียญนี้สวยมากครับ โอ้ ดังยังกับ ดาราฮอลลีวูดครับ เหรียญนี้จะไม่เจาะ อ่า เจาะหูนะครับ เจาะหูห่วงนะครับจะไม่มีเจาะนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของเลขโค้ดนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เลขนี้ หนึ่งแปดสามสามนะครับเหรียญนี้ เนี่ยครับมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ก็รายละเอียดนะครับ ก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปดูข้างหน้ากันอีกรอบหนึ่งครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับจำไว้นะครับ แล้วก็เล็บหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ สังเกตสระอากับปอปลานะครับ จะติดกันเลยนะครับ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ ครับเหรียญนี้ก็ ดูกันนะครับว่าจมูกจะสวยเหมือนเหรียญเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ โอ้ สวยครับ ตั้งโด่งนะครับ ยังกับดาราฮอลลีวูดครับ ดูสระอากับปอปลานะครับ ก็มีรวยเหลือล้นนะครับอยู่ด้าน ล่างนะครับฐานหลวงพ่อนะครับ แล้วก็หูเหรียญนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับก็จะมี มันจะเป็นรอยเว้าเข้าไปนะครับที่หูเหรียญนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น สีขาวสีน้ำเงินนะครับมันก็จะเป็นโค้งลงไปครับ ถ้าเห็นเหรียญจริงจะจะอ๋อเลยครับ อันนี้ก็สองสี่สี่นะครับเลข เลขสวยนะครับ ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีโค้ดนะครับ โยน ตำแหน่ง ของห่วงนี้นะครับแต่ว่าจะไม่เจาะรูนะครับ ตามขอบก็จะมีรอยปิ้นนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ครับ สองเหรียญนี้ ก็สวยมากครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็แรง ราคาก็ไปไกลแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ออกเมื่อปลายปีหกสามนี่เองครับ แต่ว่าตอนนี้แรงสุดๆครับ ผ่านมาแค่ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ เหรียญออกวันที่หกธันวานะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ดนะครับ มกรานะครับ ยังไม่ถึงสองเดือนดีนะครับ ราคาพุ่งมากครับ จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อชุดนะครับ ตอนนี้ก็แค่เหรียญแดงเหรียญเดียวก็เล่นหาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นครับ เหรียญสวยๆ จมูกสวยๆ ก็ สามพัน ต้องมีให้เห็นนะครับ แล้วก็เลขโค้ด อย่างเช่นเลขแปดแปดอย่างเงี้ยครับ จบประมูลกันเมื่อวันก่อนไปประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นกี่ร้อยนะครับ จำไม่ได้ แต่ว่าขึ้นถึงหมื่นเลยครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ จากด้านล่างคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ